เออกี่พูดกี่พูด
เก นี่
ทุกคนนี่คือ
เดี๋ยวเราต้องสุ่มว่าใครเป็นนะถ้าเราเป็นเราก็จะเป็นเด็กดี
จังจะนอนแล้วนะเป็นมือ
พี่เซนเล่น
แล้วก็นอนในมือนี้นะ
ใช่โอเค โอ้
โอ้ยอยากเป็น granny อ่ะ
คือน้องนอนน่ะ
0.1%คือมันจะแบบได้เป็น granny ยากมาก
ทำอะไรไม่ได้เลย
ชอบนอนในมือนะชอบนอนในมืออย่างเงี้ย
ปกติ granny อยู่ข้างนอกปะ
ชอบนอนในมืออย่างเงี้ยไม่อยากไปนะ
ไม่
โอ้โห ติดร่อง
บางทีเอามานอนด้วยนะแบบซุกตรงคอ
ลอง
นี่คือเจ้าของช่อง
ระแวงว่ามือมีอยู่หรือเปล่า
อันนี้มันเป็นน้ำพิษปะ
แต่นอนกับหมามีนะ
ลงมา เฮ้ยคุณแจลงไปเลย
ถ้าวันไหนไม่ค่อยสบายจะนอนกับหมามี
ได้
โอ้โหเสียงหัวเราะ
กี้
สมาธิการนอนของพี่เจนมาก อะไรหรอ
กี้บอกว่ามันมีน้ำสีเขียวมันเป็นน้ำพิษไงแล้วก็แบบหนูก็เออมันคือน้ำพิษ แล้วกี้บอกว่าเออลงไปเลยมีกุญแจก็ตาย
กี่หลอกพี่เซนกี่แล้วมันเล่นกับพี่เซนได้ปะ
แย่
กี่เล่นกับพี่เซนได้ปะ
นี่เหลือคอมไหมอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวขออัดอันนี้10 นาทีเดี๋ยวมีไม่ไป ดูมิจังดิเซน คือไม่ยอมกินแล้วอ่ะจะนอนในมือนี้อ่ะคือเนี่ยให้กบดูดิ
เฮ้ย เริ่มหาจมูกม่วงนะ
เวลาจะถ้าจมูกม่วงอ่ะจะหามี
จมูก ชมพู
ต้องกบ นี่ กบ
แสดงว่ามันหนาวแน่เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อะไร
มันเกิด
กดไม่ถูกกดไม่ถูก กดไม่ถูก
อะไรตรงนี้
เขาให้มันมีกบไม่ยอมไปไหนนะ
นายละเฮ้ย
เฮ้ยท่อ
โอ้ยโทษ เอ้า เออ เอาไป ไม่ต้องการ โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจแกโอ้ my god มีอะไรอยู่ในนี้อ้าย กระเด็น
กล้องลง
อุ้ย
เกมดีอ๋อเนี่ยคุณแจก็มีที่ไขแต่ไม่ต้องเอามาเปิดตรงนั้น
เข้าส้วม ปวดฉี่
ชี้ดูหน่อย
เราจะนอนในมือหมามี
เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงก็ตัวละครนี้ไง
<gasps>
เฮ้ยเอาไปกด
เอาไปทำอะไร
เอาไปตัดได้
มันตามมา มันตามเพื่อนเรา เพื่อนเรา แต่เราก็จะไม่สนใจ เฮ้ย อันนี้ เดี๋ยวเราปิด เอ้า <laughs> อีหยัง ปิด เอ้า ก็ที่เดิม ที่เดิม ที่ใหม่ ที่เราเจอกัน โอ้โห เปิดประตูผิดด้าน เพื่อนๆออกไป
นั่นน่ะลองเอาไปตัดดิ
ไม่น่ารอดละกิ อ๋อ มึนหัว
เฮ้ยตัด
<laughs> มั่วเหรอ
เฮ้ยตัดเลยตัดเลย
เดี๋ยวเราปิดประตูให้ด้วยเราเป็นคนดีเฮ้ยปิดประตูแล้วเขาจะตามมาไหม
ไม่รู้
เราลองไปตัดไหม เฮ้ย
มันต้องเอาค้อนน่ะ ไม่เอาค้อนมาเมื่อกี้บอกให้เอาค้อนมา
ใช่เหรอ
กอดไม่
เอาไปงัดไง
มา
เราจะลองทำตามสกิดู นาย ขอร้องเดี๋ยวเราลอง
Hammer
เปลี่ยนไปเลเมอร์ สวัสดีทุกคนสวัสดีชาวไทยสวัสดีสวัสดีอ้าวเปิดได้แล้วเหรอ โอเค จิ
โอ้โห
ไม่
ยาย่า
ยาย่ามาเราต้องโอ้โหครีมลอยได้
นี่มันสุดยอดจริงๆ
ที่เกาะนี้เหรอ
โอ้ยังมีไอ้นี่ติดอยู่ เราต้องหาของหาอะไรไม่เจอเลยทุกคนลองออกนอกบ้านออกไม่ได้ดิ
ไม่กินแล้วเหรอ
เรา
ไม่กินแล้วนะจะนอน
ต้องพังอันนี้วะ
จะนอน
เอา ค้อนมาทุบได้ไหม
ให้มันมีกำไว้อย่างนี้
เฮ้ย
แล้วมันรู้สึกปลอดภัย
อ๋อปุ่มเปิดทีวี
ฮะจะเปิดเหรอ มันพังแล้วนะ
ไม่ต้องนอน
โอ้ย
จะรู้สึกปลอดภัยนะ
ตีหน้า เฮ้ยเราต้องปิด เอ้าเอ้า
ปิดออกมาให้ออกไป
ต้องกลับมากับ
เข็มฉีดยา
เดี๋ยวไปนอนบอก
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
ดูดีไม่ยอมไปไหน
เข็มฉีดยา
มันเอาไว้
ไม่กอด
อ๋อเอาไว้
ใช้ยัง
ไม่กอดเหรอไม่
ยิงไว้วิ่งกันนี่ยาสลบ
แล้วเราต้องใช้ยังไง
จะนอนในมือไม่ยอมไปนอน
ต้องเอาปืนไปยิงมัน แต่เราไม่รู้ปืนอยู่ไหน
โอเคขอบคุณมากครีมรอยอีกแล้ว
ทีมมันติดบั๊กเฮ้ยปันดูลูกธนูดิ
เฮ้ยเราลองมาหาของที่นี่ ไม่มี
เปิดไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันคือ safe key
โอ้ไอตรงนั้นเปิดได้ไปเนี่ยโอ้
โอ้ my god ใช่ตรงนั้นวะไม่รู้เราต้อง
เออลองเปิดลองกลับไปเปิดดิ
กลับยังไง
ลืมโอ้โห
อ๋อนี่โอ้โห
เออถูกแล้วโอ้
เกี่ยวนะหนูไม่
ขอร้องอ๋อเราต้องไปอีกทาง โลกมันหมุนจัด นี่เราไปทางไหนเอา
อ๋อ
เดี๋ยว ไป
โอ้ยาย่ามาจบแล้ว
เกี่ยวกันเลย
อย่าอย่ามาอย่าอย่ามาอย่าอย่าย่อย่อ
วิ วิเอายาย่าไปแล้วเหรอ อ้าว ยาย่า
เฮ้ยยาย่าไม่ฉลาด
ยาย่าโง่จังเลยเอ้าชนะเฉย
เอ้า ชนะเฉย
เอ้ ยโอ้ เปล่าแพ้ เพราะว่าเราไม่ได้ออกจากบ้านหรอ
โอ้เอาใหม่โหอะไรอะกิ
ไม่มันต้องเปิดประตูแล้วออก ดูดิใครจะเป็นพี่เซนมาวิซึกิต้องเป็น
ตื่นเกิน เอ้ยยาย่าเป็นมะเร็ง
โอ้โห
ยายเรา
เจอคนแรก
เฮ้ยมันเลี้ยว
ไม่ยอมไปไหน
ทำไมมัน
โอ้ยาย่าโคตร
อ๋อ อย่างนี้อ๋ออย่างนี้โอเคเล่นได้ละยาย่ามาแล้วจ้า
ยาย่าต้องกดขีดขวาแล้วมันจะเลื่อนอ่ะ
เออ ก็ว่าทำไมไม่เลื่อน ยาย่าเห็นอะไรบาง
โอ้โห เออล่วงไปอีกศพ
โอ้เฮ้ยยาย่า
เฮ้ยบักชัดๆเลยไอคนนี้
เอ้าทำไมมันตาย
เอ้า โหมันมี skill การหลบอ่ะ
ขอร้อง
เออ
เออเออคุณหากลุ่มนี้
ยาย่าอ้วนเกิน เอ้าตก เฮ้ยมันย่าปิดประตูไม่ได้
ไอ้ยาปิดประตูไม่ได้ อันเนี้ยอันเนี้ย
ปิดอยู่กัน
พี่เซน เข้าไปเลย
เอ้ยมีกุญแจด้วย
อันเนี้ย
เฮ้ยยาย่าติดบั๊ก
ยาย่าปิดประตูดิ
โอ้ยเฮ้ยยาย่าปล่อย ยังไงอะ
นี่มันปล่อยแล้วอะ
เออทำไมมันปล่อยเองล่ะโอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
เก็บได้
อ๋อเก็บได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่เดี๋ยวมันออก เฮ้ย
เออช้างเลย
เฮ้ยยาย่าติดบั๊ก
เฮ้ย
เอาที่มา
เอ้ย มันก็ติดบัสเออตีข้ามประตูได้ด้วยโอ้โหละมันตายแล้วมันตายแล้วมันตาย
ตายยัง
บอกผม
ตายยังอะเดินช้าช้า
แตกหนึ่งเลยไปด้วย
ตรงนี้มัน
เออตบไอ้คนนั้นได้แน่นอน
โอ้โห
ตบดิ
แกนี่อ้วนเกิน
ตบดิ
ไม่ถึง
ไอ้แกนี่บ้า
ขอร้อง
โอ้โหมีมามิซุกิเล่นอยู่ด้วยเดี๋ยวลองเข้าไปจอดิ
เออ
โอ้
ตาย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 ดิ
ย โอ้ยแกนี่ตบกีนั่นมันกีเอ๊ะ
เออ ไหนกี่
เกิดเรื่องก็ตายเลยอะ
เอาแกนี่โดนเออ โอ้น้องๆแกนี่โดน
เฮ้ยช่วยเราหน่อยเฮ้ยช่วยเราหน่อย เฮ้ยนายไม่ช่วย ช่วยเราเออช่วยอย่างอีปิก ขอหน่อยดีนาย นาย
ดูดิอยู่ในมือไม่ยอมไปไหน
อ่ะเดินได้แล้ว
โอ้มีคนตายโอ้ granny ไอ้ granny บายบา
เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ย โอ้
ทำไมยังไม่ตายอ่ะ
โอ้
granny ติดบ้าง
พี่กี่ไม่นั่งเหรอพี่กี่
โอ้ granny
ไปเล่นกับพี่เซ
ไอ้ granny
ถ้าพี่เซกับกี่อัดคลิปเดี๋ยวนี้จะได้เอาลง
เฮือได้ ลองเข้าไปกวนแล้วใหม่อีกทีดิ ออกแล้วเข้าใหม่ ออกแล้วก็จอย
ขอร้อง
คือมันช้าเกินไปปะ
เออเดินช้ามาก
โอ้ นี่มัน granny หรือว่ายาย่ากันแน่ยาย่าหรือ granny จอยเกรม โอ้โหมาวิสุกิเดี๋ยวกิจะดูสังเกตการ
มาแล้ว เอาสนุกหน่อยนะ
แกนี่แอบได้ปะ
โอ้โหเหลืออีกแค่2 นาทีแล้วนะ
เหนื่อยอะ
ไอ้พวกนี้มันบักบ่อยเว้ยไปตีคนอื่นเถอะ
เดี๋ยวลองแกล้งอยู่เฉยๆ
เฮ้ยมันเหลือแค่2 คนเนี่ย
แกล้งอยู่เฉยๆ
2 คนนี้แหละ
แกล้งเห็นมองไม่เห็นไปดีกว่า เล เลโล เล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 โลโอ้ยตีโดนใครอ่ะผู้หญิงเหรอ
ไม่โดนสักคน
เอ้ามันเขียนเหลือคนเดียวอ่ะ
อ๋อแสดงว่าโดนคนหนึ่งไม่รู้ใครน่าจะผู้ชายโดน ตบโป๊ะ
โอ้โห น่าตบ
<laughs> ลองกดดิ โอ้กระโดดไม่ได้ด้วยโอ้น่าตบจริงๆเลย ว้าวสไปซ์ไลเดอร์ ตายเฮ้ยอย่างเงี้ยกี่ยอม
รู้สึกก็ยอมแหละ
1 นาทีสุดท้าย
แต่เราจะลองอยู่อย่างนี้
เดี๋ยวมันก็แพ้อยู่แล้วถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย
ไปแล้ว ลำไย granny แอบ granny ลำไย
<laughs> เฮ้ย granny ปิดได้ด้วย
<laughs> granny แอบ
โอ้โหเห็นหน้า granny อยากสลดต่อยเลย โอ้
เอ้ามันเพิ่มมาอีกคนนึงลาก่อนไม่เลยแล้ว เหนื่อย
คือ
เขาไม่หาพวกไอ้พวกนี้เลยนะเขาเหมือนเขาแบบเขาจะมาปั่น granny ไม่เล่นด้วยหรอก
เฮ้ย นี่มันโปเตโต้
เอาเหรอ
เอ้ยโปเตโต้ตีมันเลย เออ
<laughs>
ตีเป็นโปเตโต้แล้วโป๊ะเลย นั่นแหละคนที่คน
เอ้ยมีอันนี้ด้วยที่ตีที่ยิงคุณยายวะ
เออเนี่ยแหละ เฝ้าไว้
คุณยายแอบคุณยายปรง
ไม่จริงๆอ่ะไอคนที่เพิ่มเข้ามาเขาไม่ได้จะมาเกณฑ์อ่ะเขาจะมาเล่นด้วยเฉยๆแล้วพี่จึงไปตบเขาอ่ะ อันนั้นเขาคิดว่ามีนะโอ้ชนะ